เคยไหมครับ ยิ่งเครียด ยิ่งอยากกินของหวาน ทั้งที่ก็รู้ว่ามันไม่ดี มันอ้วน มันไม่ควร แต่เหมือนไม่กินไม่ได้จริงๆ รู้ไหมครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัย แต่เป็นเพราะสมองกำลังอยู่ในโหมดเอาตัวรอด เวลาเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้สมองต้องการพลังงานแบบเร็วมาก และพลังงานที่เร็วที่สุดคืออะไร ใช่ครับ น้ำตาล ของหวานไม่ได้แค่ให้พลังงาน แต่มันยังทำให้สมองหลั่งสารที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น โล่งขึ้น หายเครียดชั่วคราว สมองเลยจำว่า ถ้าเครียดต้องกินหวาน ปัญหาคือมันช่วยได้แค่ระยะสั้น แล้วเราก็จะเครียดกว่าเดิม เพราะงั้นครั้งหน้าถ้าคุณอยากของหวานตอนเครียด อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะครับ ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่ ถ้าเรื่องนี้คือสิ่งที่คุณเพิ่งรู้วันนี้ ฝากกดติดตามช่องเรื่องนี้พึ่งรู้ไว้ด้วยนะครับ